เหรียญลงยาราชาวดีเป็นเนื้อทองคำนะฮะค่าสนนราคานะฮะหลักเป็นสิบล้านเครื่องรางของท่านสุดท้ายเนี่ยก็คือ หมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพุทธคุณเนี่ยจะเป็นแคล้วคลาดคงกระพันโดย
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้พบกับผมนะครับโทนบางแคนะครับใน Amulet Story นะครับต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับว่าจริงๆแล้วรายการ Amulet Story ของเรานะครับเป็นเรื่องราวนะครับเป็นรายการที่นำเรื่องราวของพระเกจินะครับหรือพระเถระต่างๆนะครับที่มีความสำคัญและเป็นพระที่มีพุทธคมพุทธเวสไสยเวทนะครับที่เป็นเรื่องเล่ากล่าวขานนะครับในเมืองไทยต้องบอกเลยครับวันนี้ Amulet Story จะพาไป นะครับพาไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเกจิที่ต้องบอกว่าเป็นพระเกจิที่มีความสุดยอดมากนะครับอ่านั่นคือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ท่านได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ของนะครับ พระพุทธเจ้าหลวงหรือว่ารัชกาลที่ห้าของเรา นั่นแหละครับวันนี้นะครับเราจะนำเรื่องราวของท่านประวัติเกียรติประวัติของท่านนะครับและความอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ที่ได้มีคำบอกเล่านะครับเล่าต่อๆสืบเนื่องกันมามาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็จะมีกูรูนะครับกูรูที่มีความรู้ในสายของหลวงปู่เอี่ยมนั้นๆมาบอกเล่าเรื่องราวด้วยนะครับอ่าเรื่องราวของกูรูที่จะมาให้ความรู้ว่าพระเครื่องของท่านเครื่องรางของท่านนะครับมีอะไรบ้างนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับต้องเป็นคุณหมึกท่าพระจันทร์เท่านั้นคุณหมึกท่าพระจันทร์ต้องบอกว่าท่านได้สร้างนะครับอ่าได้จัดทำหนังสือนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังต้องบอกเลยครับว่าเป็นการทำครั้งที่สองแล้วนะครับจัดพิมพ์ครั้งที่สองแล้วเพราะว่าเป็นหนังสือที่นะครับเซียนพระนะครับต้องมีแล้วก็ต้องมีความต้องการอย่างสูงเพราะว่าเป็นหนังสือที่ถูกบัญญัติพระเครื่องของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังไว้ทั้งหมดนะครับแบบมาตรฐานนะครับผมเชื่อว่าเป็นเล่มเดียวที่มีความมาตรฐานที่สุดนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับผมก็อยากรู้แล้วเหมือนกันครับไปเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมหมึกท่าพระจันทร์นะฮะ รองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยแล้วก็ บรรณาธิการนิตยสารพระท่าพระจันทร์นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแล้วก็ชี้แนะหรือว่า พูดถึงเรื่องของพระ คณาจารย์สุดยอดใน วงการพระก็คือพระภาวนาโกศลเถระหรือว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะฮะโดยส่วนตัวแล้วนะครับผม เอ่ออยู่ในวงการพระ ชอบพระสะสมพระด้วยพุทธคุณแล้วก็ใจรักนะฮะเอ่อชอบหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเป็นพระคณาจารย์อันดับต้นๆในใจผมอยากบอกว่าเอ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยทำไมผมถึงชอบแล้วก็ท่านมีความสำคัญยังไงว่า ผมชอบเล่นพระสะสมพระในแนวทางตามเอ่อเซียนรุ่นก่อนๆเอ่ออย่างที่ผมชอบปู่เอี่ยมวัดหนังด้วยเหตุผลว่าเอ่ออย่าง เอ่อคุณเป่งยงนะฮะที่อยู่ตลาดภู ท่านก็เป็นนักสะสมพระรุ่นแรกๆนะฮะ ท่านเป็นคนตลาดภูท่านก็นับถือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังมากเอ่อด้วยพุทธคุณอะไรของท่านนะฮะแล้วก็คนที่สองก็พี่แสวงปล่ำนาค หรือพี่แหวงซีโต้ก็นับถือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อีกคนหนึ่งก็ ต้องเอ่ยนามก็คือ พี่ชายผมนะฮะคุณสิทธิชัยจารุจันทนากุลคือเฮียโกวัดลาดผมเนี่ยชอบและศึกษาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังตามแบบฉบับของเซียนรุ่นเก่ากับพิมพ์พระ วัตถุมงคลทุกอย่างตาม เซียนรุ่นเก่าโบราณที่ คัดแล้วก็กลั่นกรองข้อมูลทุกอย่างตามแบบฉบับของเซียนรุ่นเก่าเพราะว่า หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ย แม้แต่ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าท่านก็ยังเป็นศิษย์ ท่านมีความสำคัญกับ บุคคลชั้นสูงแล้วก็ผู้ที่มั่งคั่งในสมัยก่อนนะฮะ อาจจะเป็นเจ้าพระยาหรือว่าคหบดีในแถบฝั่งธนถึงพระนครท่านเหล่านี้ มีความรู้มีสติปัญญามีเงินมีอำนาจก็ยังให้ความเคารพนับถือศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังตกทอดต่อๆกันมาและเซียนจากรุ่นเก่าที่ผมได้ เกริ่นให้ท่านทราบเนี่ยฮะก็ทุกคน ก็ให้ความสำคัญแล้วก็นับถือด้วยพุทธคุณใน วัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจวบจนมาถึงทุกวันนี้กับสืบทอดมาจนถึงเด็กรุ่นใหม่ผมเนี่ยเป็นรุ่นกลางๆ ถือต่อจากคนรุ่นเก่ามาตกทอดอาจจะ ศึกษาแล้วก็ เรียนรู้แล้วก็ส่งต่อความมาตรฐานให้กับเด็กรุ่นใหม่ต่อๆไปในคราวนี้นะครับ ผมอยากจะจำแนกให้ ทุกท่านได้พอทราบเป็นคร่าวๆแบ่งเป็นกลุ่มๆนะฮะว่าวัตถุมงคล ที่ยอดนิยมและมาตรฐานผมเน้นคำว่ามาตรฐานนะฮะตามเซียนรุ่นเก่าหรือว่า วัตถุมงคลที่ทันหลวงปู่เอี่ยมท่านปลุกเสกท่าน ยังมีชีวิตอยู่ได้ ดำเนินการแล้วก็ปลุกเสกนะฮะแบ่งจำแนกเป็นสักสี่หมวดนะฮะอันแรกเนี่ยผมแนะนำเหรียญนะฮะรูปเหรียญของท่านได้รับความนิยมมากนะฮะเออก็คือเหรียญลงยาราชาวดีเป็นเนื้อทองคำนะฮะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นยันสี่นะฮะเออแล้วก็ข้างหน้าลงยา สีแบบ ทั้งมีเขียวมีแดงมีขาวอันนี้ฮะ คุณค่าสนนราคานะฮะหลักเป็นสิบล้านก็ว่าได้อันสวยๆเหรียญรุ่นอื่นของท่านก็ยังมีเหรียญยันสี่เนื้อทองแดงนะครับ มีเนื้อเงินและหายากก็ยังมีเนื้ออัปปาก้าด้วยเท่าที่ค้นพบนะฮะแล้วก็มีเหรียญ ยันห้านะครับเนื้อทองคำแล้วก็เนื้อสำริดอันนี้ก็ เป็นยอดนิยมสำหรับท่านเหรียญของท่านนะฮะแล้วก็อีกจำพวกหนึ่ง กลุ่มที่สองก็คือพระชัยพระชัยเนี่ยผมอยากจะบอกว่า พระชัยของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นพระ ทรงพระพุทธนะฮะ พุทธลักษณะของพระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยผมจะเรียกว่าพระชัยก้นอุชนรงค์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะฮะท่านสร้างสองคราวคราวตั้งแต่ท่านอยู่ที่วัดโคนอนนะฮะเอ่อก็เป็นพิมพ์ เอ่อเรียกพระชัยก้นอุชนรงค์เนื้อสำริดพุทธลักษณะที่สำคัญของพระชัยของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังคือ มี สร้อยประคำที่พระสอนะฮะคล้องคอนะฮะนั่งขัดสมาธิเพชรอยู่บนบัวหนึ่งชั้นหรือสองชั้น ข้อสำคัญของท่านคือก้นเนี่ยจะกลวง หรือว่าเจาะรูเพื่อที่จะอุดกระดาษสาแล้วก็ปิดด้วยชนรงค์ที่ท่านปลุกเสก พุทธลักษณะอันนี้เป็นโดดเด่นของท่านเนี่ยมีต้นแบบมาจากพระ กริ่งเขมรที่มีพุทธลักษณะ คล้ายแบบนี้แต่องค์จะใหญ่กว่าแต่ท่านก็จะนำมาย่อให้ช่างย่อเป็นต้นแบบแล้วก็มีพุทธลักษณะแบบทรงกระทัดรัดมีความคมชัดมากกว่า พระชัยเนี่ยในความเป็นมาตรฐานนี่นะฮะสำหรับผม ดังศึกษาแล้วเนี่ยจากเซียนรุ่นเก่าเนี่ยก็หนึ่งที่ได้รับความนิยมมากก็คือพระชัยก้นอุชนรงค์เนื้อสำริดนะฮะคุณค่าล้านกว่าสองล้านกว่านะฮะแล้วแต่ความสวย สองเอ่อพระชัยโคนต้นจันทร์อันเนี้ยหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านย้ายมาครองวัดจากวัดโคนอนเนี่ยมาสู่วัดหนังเนี่ยเริ่มต้นสร้างพระเนี่ยประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าที่แน่ๆจากหลักฐานเนี่ยก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เอ่อเป็นพระชัย เอ่อ โคนต้นจันทร์ยุคแรกแล้วก็ พระชัยเอ่อเขื่อนใหญ่ก็คือพิมพ์เบ้าแตกที่ ทุกคนเรียกกันติดปากนะฮะแล้วก็พระชัย พิมพ์เขื่อนเล็กนะฮะนอกนั้นก็ยังมีพระชัยพิมพ์พิเศษต่างๆที่มีพุทธลักษณะ คล้ายดังที่ผมว่าอาจจะเป็นการ สร้างพิเศษไม่เหมือนใครแต่พุทธลักษณะ เป็นไปตามที่ผมบอกคือมีประคำมีหม้อน้ำมนต์แล้วก็มีนั่งบัวที่สำคัญคือก้นอุชนรงค์นะครับ ส่วนกลุ่มที่สามของวัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็จะเป็นพระปิดตาที่ได้รับความนิยมมากนะฮะก็คือปิดตา เนื้อสำริดเป็นปิดตายันยุ่งนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อสำริดเป็นพุทธศิลป์ที่งดงามมาก ใช้การปั้นเทหล่อด้วยเนื้อสำริดทุกองค์จะไม่เหมือนกันแต่ว่าจะมีหุ่นเทียนสำหรับองค์พิมพ์นั้นๆแต่ว่าด้วยการผูกยันปั้นลายเนี่ยจะไม่เหมือนกันถึงแม้ยันจะเป็นตัวเดียวกันนะโมพุทธายะอะไรก็สุดแท้แต่แต่ว่า เล็กใหญ่เอียงอะไรเนี่ยก็ปั้นด้วยมือทุกองค์ handmade ก็จะลักษณะ สัดส่วนคล้ายๆแต่ จะไม่เหมือนกันทุกองค์สำคัญคือเนื้อสำริดแล้วก็กรอบนะฮะอันนี้องค์ราคาหลักล้านหลายๆล้านนะครับ นอกนั้นก็จะมีเป็นพระพิมพ์ที่ว่าเป็นเนื้อ โลหะเป็นตะกั่ว ก็มีแล้วก็เป็นเนื้อเอ่อ ผงคุกลักก็จะมี พระปิดตาณหัวเข่านะฮะพิมพ์นิยมนะครับพระณหัวเข่า พิมพ์พระปิดตาพิมพ์สังคตินะฮะมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์หลัง องค์พระนะครับ อีกอันหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากคือพระปิดตาเข้าตอกแตกเป็นพระ ปิดตาที่องค์เล็กมากเอ่อเรื่องชื่อตั้งแต่ตอน ท่านปลุกเสกว่าทำด้วยเนื้อตะกั่วแต่ว่าเนื้อเอ่อ เป็น เนื้อกุกลักอะไรอย่างเงี้ยฮะ จะมีน้อยมากแล้วก็ข้าวตอกแตกเนี่ย ตอนท่านทำเนี่ย ด้วยความเป็นพระองค์เล็กแล้วก็ ทำด้วยเนื้อตะกั่วซะส่วนใหญ่ ตอนท่านมาปลุกเสกเนี่ย ใน ใน คนโบราณที่กล่าวขานเนี่ยว่าตอนท่านปลุกเสกเนี่ย การ ปลุกเสกในขณะนั้นเนี่ย ข้าวตอกแตกพระปิตาข้าวตอกแตกเนี่ยเป็นโลหะตะกั่วเนี่ยองค์เล็กเนี่ยได้ลอยขึ้นอยู่ในบาตรเนี่ยจนกระทบกับบาตรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยเหมือนกับ ข้าวตอกที่เหมือนข้าวโพดที่เอาไป เอาไป อังกับไฟแล้วก็แตกเป็นเม็ดๆเหมือนข้าวโพดนะฮะเสียงอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าท่านปลุกเสกพระเนี่ยได้พุทธคุณแล้วก็มีพลังจิตที่ที่ดีนะฮะส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ยังมีเป็นพระปิดตาที่เป็นไม้แกะและ อุดด้วย ก้นด้วยกระดาษสาแล้วก็ชนรงค์อันเนี้ยท่านก็ทำตั้งแต่วัดโคนอนจนมาถึงวัด หนังนะฮะ อีกอย่างหนึ่ง เครื่องรางของท่านสุดท้ายเนี่ยก็คือ หมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพุทธคุณเนี่ย จะเป็นแคล้วคลาดคงกระพันโดยใช้หมากนะฮะ ที่ ตายพรายลงมาก่อนขึ้นอะไรเนี่ยมีพิธีสำคัญที่ว่าจะต้องสวดมนต์ก่อนแล้วก็ให้คนเนี่ย ปีนขึ้นไป ท่องคาถาแล้วก็ไปถึงแล้วใช้คาบหมากที่ตายพรายกับบนต้น หมากที่แห้งและตายพรายนะฮะบนต้นแล้วก็คาบลงมา แล้วก็นำมา แกะแล้วก็ เจาะรูกับลูกหมากอันนั้นแล้วก็ใส่ด้วยกระดาษสาที่ท่านลงยันณปัทมังปิดด้วยชนรงค์แล้วก็ถักเชือกและจุ่มรักอันนี้ก็เป็นเครื่องรางอีกเครื่องรางหนึ่งที่ยอดนิยมนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะฮะว่า พระชัย เหรียญปิดตาหรือว่าเครื่องรางของท่านเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนเล่นอยู่ในกลุ่มที่มาตรฐานตามที่ผมว่าเนี่ยฮะตามกลุ่มก็ทุกอย่างเนี่ยราคา ของท่านมีตั้งแต่หลักล้านจนถึงหลักแสนแล้วก็มีหลักหมื่นหลักพันจับต้องได้ก็พอมีฮะแต่ก็อาจจะสภาพของวัตถุมงคลนั้นอาจจะไม่สวยหรือหย่อนสวยก็อยากให้ทุกท่าน ออลองดูให้ เป็นพระที่แท้แต่ว่าเราได้พุทธคุณเท่ากันถึงจะสวยหรือไม่สวยสุดท้ายนะฮะผมก็อยากจะฝากถ้าพูดถึงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแล้วก็วัตถุมงคลของท่านหรือว่าจะเป็นประวัติอะไรก็สุดแท้แต่นะฮะผมสรุปได้ได้อย่างเงี้ยฮะผมขออนุญาตแนะนำหนังสือ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังซึ่งผม ทำร่วมกับ พี่หม่อมหม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากรพี่หม่อมเนี่ยดูเรื่อง ประวัติแล้วก็ การสร้างพระวัตถุมงคลต่างๆแล้วก็ผมก็ ศึกษาเรียนรู้จากรูปแล้วก็นำวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อเนี่ย นำมาลงไว้อันนี้หนังสือเนี้ย ผมพิมพ์เป็นครั้งที่สองนะฮะมีประวัติแล้วก็มีรูปพระ มาตรฐานวงการนะฮะตามคำบอกเล่าของเซียนรุ่นเก่าก็อยากจะแนะนำถ้าใคร คิดอยากจะบูชาหรือว่านับถือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะฮะดูวัตถุมงคลผมว่าหนังสือเล่มนี้มาตรฐานจริงๆขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้า เก้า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 